ที่ ที่เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ แล้วก็สามารถที่จะ พิสูจน์ตนหรือ พยากรณ์ตนเอง ว่าเราเนี่ยคือโสดาบันแล้ว การพิจารณาว่าเราจะเป็นโสดาบัน หรือไม่เนี่ย จริงๆจริงๆถ้าเกิดจากสภาวะจิตใจของเรา แล้วก็คิดไปเองเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เองเราก็จำเป็นต้องอาศัยพุทธบัญญัติ ว่าการที่เราเข้าถึงโสดาบันนั้นน่ะ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร พระองค์ได้แสดงไว้หลายๆนัยยะห้าสิบกว่านัยยะความเป็นโสดาบันใน คัมภีร์ พระไตรปิฎก แต่ที่จะนำมากล่าวนะ เท้าความถึง ผู้ที่เป็นโสดาบันได้นะ ก็ต้องอาศัย อริยสัจสี่ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ อริยสัจสี่เนี่ยที่ที่พระองค์ได้ตรัสไว้เนี่ย เราก็จะเน้นไปที่ องค์มรรคคืออริยมรรคมีองค์แปด มีพระสูตรหนึ่งที่ พระองค์ได้ถามพระสารีบุตรว่าการที่ เราเป็นโสดาบันเป็นโสดาบันเนี่ย หมายถึงบุคคลเหล่านั้นต้องทำอย่างไร เป็นกันได้อย่างไร พระสารีบุตรก็ตอบว่า ผู้ที่ เจริญมรรคอริยมรรคมีองค์แปด นั่นน่ะคือโสดาบัน ก็แสดงว่าเราจับใจความได้ว่าโสดาบันเนี่ย ต้องรู้มรรค เพราะว่ามรรคเนี่ย มรรคมรรคเนี่ยก็คือ หนทางดำเนินที่นำไป สู่ความสิ้นทุกข์ ในอริยสัจสี่ ก็เลยหลายๆพระสูตรไม่ว่าจะเป็นพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของทำให้เราสิ้นอาสวะ โดยทัศนะ สังเกตดูว่า สิ่งที่เราควรใส่ใจสิ่งที่เราไม่ควรใส่ใจ สิ่งที่เราควรกระทำไม่ควรกระทำเนี่ย สิ่งที่เรา ใส่ใจที่ทำให้อาสวะเนี่ย มันเจริญมากขึ้น หรือเพิ่มพูนไปบูรมากขึ้นเนี่ย นะสิ่งนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่าเราไม่ควรใส่ใจ แต่สิ่งใดที่ควรใส่ใจถ้าทำให้อาสวะ ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ ก็สามารถลดละลงได้ เนี่ยเขาเรียกว่าอาสวะ ละได้ด้วยความเห็น ไอ้ข้อเนี้ย พอเราสนใจ อริยสัจสี่ก็คือเป็นองค์ธรรมที่ควรใส่ใจ นอกนั้นพระองค์ไม่ได้กล่าวถึง ก็คงจะไม่ควรใส่ใจอะไรทั้งสิ้น ควรใส่ใจอริย ควรใส่ใจอริยสัจสี่ เพราะอริยสัจสี่เนี่ย มีองค์มรรคเนี่ยทำให้คนเป็นอริยะประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามประเภทสี่ ตราบใดที่ยังมีอริยมรรคมีองค์แปดพระองค์กล่าวว่า ก็ยัง มีพระอรหันต์อยู่ในโลก ถ้าเขาประพฤติปฏิบัติ เป็นมัคคานุคาก็เดินตามมรรคที่พระองค์ได้ บัญญัติไว้ ก็เลยพอเราศึกษาอริยสัจสี่พระองค์ เข้าใจแทงตลอดด้วยความเห็น พระองค์บอกว่าเราสามารถที่จะละสังโยชน์สามได้ เป็นโสดาบัน ซึ่งได้ซึ่งได้กล่าวไว้ในพระสูตร ก็เลยการที่จะเป็นโสดาบันได้นั้น หนึ่งเราต้อง เรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ สอง เราต้อง เรียนรู้มรรคเข้าใจมรรคแล้วแล้วเราก็ลงมือทำ ปฏิบัติตามมรรค แต่ที่ที่สำคัญที่สุด สังเกตดูว่า มรรคข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิ ตัวนี้เราสามารถที่จะละอวิชชา เพราะอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่ พอเรารู้แล้วเนี่ย เข้าถึงแล้วมีความเห็นตรงว่า เราควรจะทำอะไรต่อไปในองค์มรรคนั้น แปดประการเนี่ย เราก็เข้าถึงศีล สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวาจา ซึ่งศีลสาม องค์เนี้ย การกระทำการพูดแล้วอาชีพ การประกอบอาชีพ พอเราปฏิบัติได้แล้วเนี่ย นี่คือองคุณของโสดาบัน ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ จิตใจยังไม่หนักแน่นพอ หรือความเชื่อความศรัทธายังหวั่นไหวอยู่ ก็เราก็ต้องไปดู เรื่องของความศรัทธา เราศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากน้อยแค่ไหน เราเชื่อหรือไม่ว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เป็นปัจจัย ถ้าได้ศึกษาหาความรู้ แล้วก็ได้พิจารณาว่าทำให้เราได้พ้นทุกข์จริงเนี่ย ถ้าเราเชื่อเนี่ย ศีลก็บริบูรณ์ศีลบริบูรณ์ ด้วยอาการเกิดหิริโอตปะเพราะในองค์ธรรมเหล่านั้น อริยสัจสี่เหล่านั้นสัตบุรุษที่เขาสอนเราก็สอนให้เชื่อเรื่องกรรม ให้เชื่อเรื่อง การกระทำที่เป็นกุศลนำสุขมาให้ นำความสุขมาให้แล้วเราให้เราก็ไปรู้จัก กุศลและรู้จักอกุศล ทีเนี้ยทางดำเนินของเราเนี่ยถูกต้องตรงเกณฑ์ก็คือสัมมตานิยาม โสดาบันก็ เราก็พิจารณาตนได้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย ทุกๆการกระทำก็เราเป็นสุขทุกการทำเลยทุกๆการกระทำเราสิ้นทุกๆการกระทำและในอริยสัจสี่เนี่ยมันจะมีบทปฏิจจสมุปบาทอยู่ด้วย สายทุกข์เกิดสายทุกข์ดับ โสดาบันต้องเข้าใจเรียนรู้ และก็แทงตลอดด้วยความเห็นปฏิจจสมุปบาทด้วย และโสดาบันนี่ก็จะพ้นจากภัยเวรห้าประการด้วย ก็คือภัยที่เกิด จากความเบียดเบียนผู้อื่น ก็คือศีลห้า และโสดาบันนี่ก็จะมีองค์ญาณ ก็เรียกว่าสาธารณญาณก็คือญาณที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือปุถุชน เช่นญาณอย่างรู้ ในเรื่องของ บาปเรื่องของกรรม เรื่องของ ศีลเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา ญาณต่างๆปฏิจจสมุปบาท องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ ปุถุชนก็จะไม่มี สรุปได้ว่าการเป็นโสดาบันได้นั้นมันไม่ยาก ถ้าเราได้สดับ คำสอนจากสัตบุรุษ จากบัณฑิตจากพระอริยะ เราได้คำแนะนำจาก ท่าน หรือได้จากการเรียนรู้ ในสื่อต่างๆ ที่ว่าด้วยโสดาบันทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ก็ขอสรุปรวม พอสังเขปเพียงประมาณนี้ ว่าการเข้าถึงโสดาบันเนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้ ด้วยจิตใจของตนเองและก็ เราสามารถ พิสูจน์ได้ด้วยตนเองและก็ได้ทำพยากรณ์ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ เพราะจิตตนน่ะย่อมรู้ว่าจิตตนน่ะเป็นเช่นไร ก็ประมาณนี้ครับสาธุ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาจารย์บูรณ์ครับใช้เวลาไปเก้านาทีนะครับ ในการให้ความรู้ เส้นทางสู่โสดาบันนะครับ